สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับ job เกี่ยวกับงานอีกงานหนึ่งนะคะ ก็คือการรีวิวสินค้าของเว็บไซต์ ออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา นั่นคือเว็บไซต์ของ Amazon นะคะเนี่ยค่ะของ Amazon เว็บไซต์ Amazon ซึ่ง สินค้าที่ส่วนใหญ่ที่จะรีวิวก็จะเป็นพวก ทั้งมีทั้งของกินของใช้ พวก เทคโนโลยีต่างๆนะคะ วันนี้จะมาโชว์สินค้า บางส่วนนะคะของกินบางส่วนที่รีวิวให้กับ Amazon นะคะ ก็จะมีอย่างสามีเป็นคนที่ชอบทานสมูทตี้ตอนเช้าๆทุกวัน ก็จะ ออเดอร์พวกนี้มาค่ะ พวก superfood พวกเนี้ยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นออร์แกนิกนะคะ นี่ออเดอร์มาจาก Amazon นะคะ เนี่ยค่ะ Pumpkin seeds โปรตีน เนี่ยค่ะ พวกนี้นะคะ พวกนี้คือ เอามาทำสมูทตี้ตอนเช้าๆ กับนมอัลมอนด์ แล้วก็มันจะมีพวกอาหารเสริม สไปรูลิน่า พวกแครนเบอรี่ แล้วก็มีพวกวิตามินต่างๆด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นิตรีพลา ดีใจมากเจอใน Amazon แล้วก็นี่ อัญชันก็มีนะคะ จากบ้านเรา ออเดอร์มาทำขนม ก็มีเนี่ยค่ะ กาแฟ เพราะปกติจะทานกาแฟทุกวัน ช่วงนี้ไม่ต้องซื้อกาแฟเลยค่ะ ไม่เคยซื้อกาแฟเลย มีหลากหลายมาก หลากหลายชนิดมาก แบบออร์แกนิกพวกนี้ ก็นี่อันนี้แบบนี้เป็นชานะคะ พวกชาขมิ้นชาต่างๆนะคะเนี่ย มีเป็นแผงแบบนี้เลยค่ะ เป็นแผงอย่างนี้เลยค่ะ ที่ออเดอร์มา ก็ เอะ มีพริกไทยด้วยนะคะมันไม่ใช่พริกไทย <laughs> พริกบ้านเราอะค่ะ พริกจากเมืองไทยนะคะ Product of Thailand ยังไม่ได้ลองเลยไม่รู้ว่าเผ็ดขนาดไหนเพิ่งได้มาเมื่อวานในนี้ เนี่ยค่ะ และล่าสุด เมื่อกี้ได้มา เมล็ดแตงโม เป็นแป้งเอามาทำขนมได้นะคะ ก็ <laughs> เพราะมันมีว่ามี ว่าเราทำยังไงด้วยนะคะมี recipe ของมันนะคะ มีวิธีทำว่านี่เอา อันเนี้ยสามีสั่ง บอกว่าอยากให้เอามาทำขนม <laughs> สายคีโตก็ทานได้นะคะเนี่ย นอกจากนี้นะคะยังมี พวกเครื่องสำอางพวกซีรั่มพวกลิปสติกนี่ลิปสติกที่ทาวันนี้ก็จาก Amazon เหมือนกันนะคะนี่ทุกอย่างสั่งมาจาก Amazon หมดเลยเอามารีวิว ซึ่ง หนึ่งทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านพวกเครื่องของใช้อยากได้อะไรก็ออเดอร์มาเลยค่ะเอามารีวิว2ได้สินค้าฟรี เขาส่งฟรีได้สินค้าเราฟรี แถม เรา ได้เงินใช้ด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีพวกนอกจากของกินของใช้แล้วนะคะก็จะมีพวก เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ออเดอร์พวกเครื่อง เคยมีโน้ตบุ๊กที่ได้ที่ออเดอร์มารีวิวโน้ตบุ๊กกล้องถ่ายรูป Air Fryer Air Fryer เนี่ยมี3เครื่องแล้วที่ออเดอร์มารีวิวเพราะมันมีแตกต่างกันไปก็เลยอยากรู้ว่า แบบไหนดีที่สุด นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านได้เยอะเลยค่ะแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย ซึ่งคราวหน้าจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่า เรา ทำยังไงถึงได้รีวิวสินค้าของ Amazon นะคะ จะมาบอกว่า เขาทำยังไงถึงจะได้เป็นนักรีวิวสินค้าของ Amazon นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย